ครับเดี๋ยวเราก็มาดูโซเชียลเน็ตเวิร์กบน ATS ห้า กันนะฮะว่าหน้าตารูปแบบจะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะฮะก่อนที่เราจะมีการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเราจะต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ลงมาติดตั้งบน ATS ห้า ก่อนนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ใช้เพียงอีเมลของเราในการล็อกอิน Play Store เข้าไปนะฮะแล้วก็โหลดแอป ต่างๆนะฮะโดยการพิมพ์เข้าไปบนช่องนี้ นะฮะ นะครับ ทีนี้เมื่อติดตั้ง โหลดแอปมาแล้วเนี่ย ก็จะมีไอคอนที่เราดาวน์โหลดมาเป็นเป็นทีละอย่างอย่างเช่น Facebook ไลน์ นะฮะก็จะสร้างเป็นไอคอนขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาดู Facebook กันนะฮะ นะฮะหน้าตา Facebook นะฮะก็จะเหมือนในสมาร์ทโฟนของเราแต่ว่าเพียงเราย่อเข้ามาในส่วนของ นาฬิกาเท่านั้นนะฮะก็สามารถโพสต์นะฮะรูปภาพเช็คอินได้นะฮะหรือเราแม้แต่จะดูโพสต์คนอื่นๆก็ได้หน้าฟีดข่าว พร้อมกับ กดถูกใจ เป็นไอคอนไลค์ ใหม่ล่าสุดของของ Facebook ก็ได้หรือจะแสดงคอมเมนต์แชร์โพสต์ต่างๆ คลิปวิดีโอนะฮะ สามารถเข้าไปดูได้
พบกับเกมแอคชั่น อาร์ พี จี ติดอันดับหนึ่งจากเกาหลีก่อนใคร
นะฮะอันนี้คือวิดีโอ วิดีโอจาก Facebook นะฮะ มาดูเพื่อนที่ออนไลน์ ดูข้อความ Messenger นะส่งสติกเกอร์คุยเป็นข้อความได้ทุกอย่างสามารถวิดีโอคอลหรือโทรศัพท์ โทรไปหาผ่าน Facebook ของกันและกันได้นะฮะกดไอคอนถูกใจได้ทุกอย่าง นะฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อ่า ไลน์กันบ้าง ไลน์ของผมตอนนี้จะเป็นไอคอนอ่าเป็นไลน์ใหม่นะฮะที่ยังไม่มีเพื่อนอาจจะแอดไลน์ของตัวผมเอง นะฮะก็ สามารถนะฮะโทรหรือวิดีโอคอลก็ได้เหมือนกันนะครับ ในการพูดคุย ก็สามารถส่งเป็นรูปหรืออะไรต่างๆเข้ามาได้ นะฮะ หรือจะพิมพ์ข้อความ นะฮะส่งสติกเกอร์ เดี๋ยวนะ ส่งสติกเกอร์ นะฮะ ทีนี้ก็มีไลน์มีคนตอบ นะก็จะมี สติกเกอร์โผล่เข้ามา เมื่อเราส่งกลับไปนะฮะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ เหมือนสมาร์ทโฟนไม่มีผิดนะครับ โอเคนี่คือไลน์นะฮะทีนี้เรามาดูเรื่องของการดูหนังฟังเพลงเอ่ยบน YouTube ของเรา นะฮะ สามารถดูได้หลากหลายนะฮะ เสียงดังฟังชัด นะ
ผัดกันดูลูก อะไรอะไรนี่คืออะไร ดูคาราบาวก่อน
ดู list รายการก็ได้
ชาทำจริง
หรือว่าจะดึงลงมาเพื่อดูรายการ
คุณหนุ่มมึงชอบอะไรนักหนา
นะฮะ ดูได้เคลียร์ นะครับ อ่า ครบเครื่องจริงๆนะฮะ ครบเครื่องมากๆ ชึบ นะครับ ใช้เวลาว่างดูอยู่กับนาฬิกานะฮะ ไม่ต้องพกโทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆขึ้นมา ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะฮะ นะนี่คือ โซเชียลเน็ตเวิร์ก นะครับ ที่ เราชอบเล่นกันบ่อยๆนะหรือว่าจะโหลดจากพวก ไอ จี นะฮะ Instagram หรือพวกอะไรต่างๆนะครับ สามารถดาวน์โหลดเข้ามาได้เยอะเยอะแยะหลากหลายมากมายมากมาย ในความจุของตัว ATS ห้า อยู่ที่ สี่ จิกนะฮะ ถือว่าค่อนข้างเยอะเทียบเท่ากับสมาร์ทโฟนเลยทีเดียว นะครับ โอเคนะฮะ ก็ผ่านไปเรื่องกับโซเชียลนะฮะ เดี๋ยวตามต่อไปช็อตต่อไปเรื่องของการดูสเปคของกล้อง นะฮะ กล้องและ วิดีโอของตัว ATS ห้า กันนะฮะ โอเคครับผม